เรื่องราวของการที่หลายคนนึกกันอยู่นะครับว่าเวลาจะแก้เรื่องของวิกฤตเศรษฐกิจโดยเฉพาะเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยก็ทำยังไงก็ได้ให้คนมีความรู้สึกว่าอยากจะใช้จ่ายเงินแล้วก็เดินทางไปท่องเที่ยวท่ามกลางสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นหนึ่งในตัวช่วยสำคัญที่เราจะเห็นที่สุดคืออะไรทราบไหมฮะ การตัดสินใจให้มีวันหยุดพิเศษเกิดขึ้น และสองการวางวันหยุดพิเศษนั้นให้ชนต่อให้กลายเป็น Long Weekend ให้ได้ เรื่องนี้เนี่ยจริงๆแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องวิเคราะห์ลึกก็ได้ฮะเพราะว่าถ้าเรามองในแง่ของความรู้สึกนะฮะหรือว่าบางคนอาจจะบอก common sense เนี่ยก็คือหยุดยังไงคนก็ไปเที่ยวถูกไหมครับยิ่งมีวันเพิ่มขึ้นคนก็จะไปเที่ยวแต่อย่าลืมนะครับว่าในพักหลังๆเนี่ยการหยุดยาวที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ บางบริษัทไม่ให้มีการหยุดเพราะถือว่าหยุดมาเยอะละสองบางครั้งการหยุดยาวที่เกิดขึ้นพอเอาเข้าจริงๆกลายเป็นว่าอารมณ์ไม่มาเงินไม่พอเป็นเพราะว่าหยุดมานานหลายครั้งแล้วก่อนหน้านี้ดังนั้นการจัดวันหยุดที่ให้เกิดการมีเขาเรียกว่ามีพลังผลกระทบในการจะดึงดูดให้คนไปนี่นะครับจะต้องจัดวันหยุดแบบไหนอย่างไรอยู่ในช่วงเทศกาลตรงไหนอย่างไรและที่สำคัญคืออยู่ในช่วงของระยะเวลาและหน้าฤดูการท่องเที่ยวแบบไหนอย่างไรด้วยนะครับที่ผมพูดถึงเรื่องนี้เพราะว่าในที่สุดเนี่ยมันมีผลกระทบต่อรายได้เพิ่มและก็จะเกิดขึ้นรายได้ส่งต่อเป็นทวีคูณเข้าไปหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละปัจจัยกับแหล่งจุดหมายปลายทางการท่องเที่ยวนะฮะ ข้อมูลจากทางด้านของ สถาบันวิจัยแห่งหนึ่งเนี่ยนะครับซึ่งก็เป็นสถาบันวิจัยที่นำเกี่ยวกับเรื่องของการว่าถ้ามีการสลับวันหยุดและก็เปลี่ยนวันหยุดให้กลายเป็น Long Weekend คือหยุดยาวๆเนี่ย ดูจากสถิติของคนที่ใช้ทั้ง Google Map ดูจากสถิติของคนที่ตัดสินใจเบิกเงินหรือถอนเงินในช่วงระหว่างทางและเส้นทางที่ไปท่องเที่ยว ดูจากสถิติในการเข้าจองระบบออนไลน์ของบรรดาสื่อที่เป็นโบรกเกอร์การท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยมันได้พฤติกรรมออกมาน่าสนใจทีเดียวครับเขาบอกอย่างนี้ครับจากการใช้ข้อมูลเส้นทางขับรถของ Apple Map นะอันนี้ใช้ Apple Map เนี่ยนะฮะเขาบอกว่าผู้คนมักไม่ค่อยไปเลือกใช้เส้นทางในช่วงวันธรรมดา ยกเว้นวันศุกร์นะยกเว้นวันศุกร์ที่คนเนี่ยโอ้โหนะวันศุกร์ถึงบ้านเท่าไหร่ไม่ว่ากันสังสรรค์แชมเปญอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็จะเลือกการขอดูแผนที่ออนไลน์เป็นหลักเห็นไหมฮะ ต่อมาครับ ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์คำว่าวันหยุดสุดสัปดาห์ในที่นี้หมายความว่าแค่เสาร์อาทิตย์นะฮะ ไม่ได้หมายความว่าแบบถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเป็นสามจะเรียกว่า Long Weekend นะฮะถ้าเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์แล้วเราก็เนี่ยนะครับ จะมีการขอเลือกใช้ดูแผนที่มากกว่าในช่วงที่เป็นวันศุกร์แล้วมากกว่านั้นยังไม่พอนะครับในส่วนที่เป็นช่วงของการวันหยุดยาวก็คือเป็นวันหยุดยาว ต้องบอกว่าโดยพอดีเป๊ะๆบังเอิญคือวันสำคัญตรงนั้นเนี่ยมันเป็นตรงกับวันศุกร์แล้วก็ต่อกับเสาร์อาทิตย์ ไม่ใช่วันวันหยุดยาวที่เกิดขึ้นโดยเป็นมติพิเศษท่านผู้ชมแยกให้ออกนะฮะยกตัวอย่างเช่น อ่ะอย่างในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยฮะยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า วันปิยมหาราชเนี่ยนะฮะยี่สิบสาม วันตรงนั้นมาตรงกับวันศุกร์พอดีและต่อกับเสาร์อาทิตย์ก็เลยกลายเป็น Long Weekend นะฮะ อันเนี้ยปรากฏว่าในช่วงตรงนั้นก็มีการขอใช้แผนที่ ตลอดจนมีการเบิกเงินจากตู้ เอ ที เอ็ม เป็นจำนวนมากนะครับจากการใช้ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยนะครับเขาบอกว่าในที่สุดแล้วเนี่ยนะฮะข้อมูลวิเคราะห์จากทางด้าน Apple Map ก็คือข้อมูลแผนที่จาก Apple บวกกับ ค่าเฉลี่ยทางสถิติบางอย่างของเขาเรียกว่าค่า โอ อาร์ เนี่ยนะครับทำให้พบอย่างนี้ครับว่าในช่วงของวันหยุดสุดสัปดาห์เนี่ยนะฮะจะมีคนเดินทางและพักแรมมากกว่าในช่วงวันธรรมดา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ชัดแน่นอนครับไม่ต้องวิเคราะห์เยอะก็พอจะตอบได้แต่มันเพิ่มขึ้นมาถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่พอครับในกรณีที่วันหยุดกลางสัปดาห์เป็นวันหยุดเพียงแค่หนึ่งวันเท่านั้นที่เราเรียกว่าอะไรฮะวันหยุดฟันหลอนึกออกไหมฮะคือแทนที่มันจะหยุดยาวต่อเนื่องไม่เลยจันทร์อังคารไปทำงานวันพุธหยุดพฤหัสศุกร์ไปทำงานต่อแล้วค่อยหยุดเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยนะฮะปรากฏว่าตรงนี้นี่นะครับ ถ้าสามารถที่จะมีการสลับวันหยุดจากวันหยุดหลอตรงกลางให้ไปชนกับช่วงของสุดสัปดาห์กลายเป็น Long Weekend จะมีรายได้เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับในวันปกติ และตรงนี้เม็ดเงินที่จะเพิ่มขึ้นสูงถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาท เห็นไหมครับ เพียงแค่มีวันหยุดไปชนกับ Long Weekend และให้กลายเป็น Long Weekend เท่านั้นยังไม่พอนะ จะต้องเหมาะกับอารมณ์ความรู้สึกสถานการณ์และถ้าเกิดอยู่ในเทศกาลนั้นด้วย น่าสนใจนะครับซึ่งเม็ดเงินจะกระตุ้นขนาดนี้และที่สำคัญนี้นะครับช่วงที่คนไทยใช้จ่ายด้านท่องเที่ยวน้อยลงอย่างในปีนี้อันนี้ชัดเลยนะและอาจจะเพิ่มรายได้มากถึง สามพันเจ็ดร้อย ล้านบาทถ้าคนไทยใช้จ่ายด้านท่องเที่ยวกับเท่ากับในช่วงของปี สองพันสิบเก้า เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นในการสรุปวันหยุดเนี่ยนะครับงานวิจัยจาก Krungthai Compass ที่ผมพูดถึงตรงนี้เนี่ยนะฮะเขาก็เลยชี้เห็นครับว่าไอ้การสลับวันหยุดไม่ว่าจะเป็นโดยมติพิเศษเช่นมติครม.พิเศษเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นตัวช่วยอย่างหนึ่งขึ้นมาถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในแง่ของรายได้แต่สิ่งสำคัญก็คือว่าอย่างที่ผมบอกครับว่าถ้าวันหยุด ตรงนั้น นะฮะเป็นวันหยุดตรงที่เกิดกลางสัปดาห์เนี่ยอยู่ดีๆจะไปเลื่อนโดยที่มันเป็นวันสำคัญของมันอยู่แล้วเนี่ยนะครับไม่ได้นะครับแต่ถ้ากรณีที่ว่าเติมเข้าไปเป็นวันหยุดพิเศษขึ้นมาและปรากฏว่าได้รับความร่วมมือจากทั้งหน่วยงานเอกชนแล้วก็ภาครัฐซึ่งหน่วยเอกชนก็จะยึดเอาวันหยุดของธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นหลักนะครับส่วนภาครัฐและวิสาหกิจอันนี้ยึดเอาทั้งสองขาเลยนะทั้งทางด้านของธนาคารแล้วก็ของรัฐบาลด้วยนะครับส่วนทางด้านของราชการก็อาจจะหยุดเอาหลักก็คือทางด้านของภาครัฐแล้วก็พ่วงกับทางด้านของวันหยุดธนาคารเข้าไปด้วยนะครับดังนั้นถ้าทั้งหมดจัดสรรลงตัวได้โยกวันหยุดตรงกลางไปอยู่ในช่วงของวันสุดสัปดาห์ก็ทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้นประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาทอย่างที่เกิดขึ้นตรงนี้ก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจฝากกันไว้ด้วยนะครับอ่ะทางท่านผู้ชมที่ถึงครับ ช่วงนี้ใกล้สิ้นปีแล้วท่านผู้ชมจะไปเที่ยวในช่วงของสองเดือนสุดท้ายของปีนี้ไหมครับ อ้าวถามกันนิดหนึ่งครับท่านผู้ชมจะตัดสินใจเดินทางท่องเที่ยวในช่วง สองเดือนสุดท้ายของปีนี้ไหม อยากเที่ยวไหมครับ อยากหรือไม่อยากเพราะอะไรเอออยากไปเที่ยวในช่วงสองเดือนสุดท้ายของปีนี้หรือเปล่าไม่อยากเพราะอะไรอยากเพราะอะไรนะฮะหรือบางคนอาจจะบอกว่าโอ้จะไปที่นั่นที่นี่ลองบอกสถานที่มาหน่อยนะครับผมจะได้รู้นิดนึงครับว่าท่านผู้ชมนั้นวางแผนการท่องเที่ยวในช่วงสองเดือนสุดท้ายของปีนี้ไว้อย่างไรนะครับไปไหมฮะ อย่าลืมนะส่งกันเข้ามาด้วยนะครับคอมเมนต์ของเรานะครับสำคัญที่สุดนะครับจะไปหรือไม่ไปบอกก็ด้วยนะครับสองเดือนสุดท้ายของปีนี้ท่านผู้ชมอยากไปไหนอย่างไรทำไมไม่ไปทำไมอยากไปนะครับไม่ไปเพราะอะไรยังไงนะครับส่งกันมาได้เลยนะฮะ